สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่หมึกไข่ทอดหอมเจียวพริกสดแล้วหมึกไข่วันนี้ผมไปซื้อถึงสมุทรสาครเลยนะครับ
หมึกไข่ทอดหอมเจียวพริกสด จังหวัดสมุทรสาครเมืองประมง
ใช่
ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์
อะไรลูก
คำขวัญสมุทรสาครไง
เก่งอ่ะ อร่อย อันดับแรกเรามาล้างหมึกไข่ให้สะอาด ก็อย่างที่บอกนะครับหมึกไข่เนี่ยผมไปซื้อถึงสมุทรสาคร ก็เลยได้ราคาถูกหน่อยกิโล240 บาท เป็นตลาดแถวบ้านนะ300 กว่าหมดเลยนะครับหมึกไข่เนี่ย320 350นั่นแหละอ๋อและอย่าลืมนะครับ ก่อนเอามาล้างนี่หมึกไข่ต้องเอาตา เอาฟัน เอากระดอง แล้วก็เอาถุงหมึกออกก่อนนะครับ
Okay.
อ๋อแล้วหมึกทั้งหมดนี้ซื้อมา3 กิโลครึ่งนะครับ840 บาท เมื่อล้างเสร็จแล้วก็บั้งบางๆตลอดตัวนะครับ เมื่อบั้งเสร็จแล้วเราก็เอาไปหมัก น้ำหมักก็จะมีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกไทยป่น พริกไทยป่นนี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมใส่เพราะหอมดี <laughs> ชอบ แป้งทอดกรอบนะครับ แล้วก็พาด้วยน้ำต้มสุก แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ชิมก่อนเอาหมึกลงไปหมักนะครับ เพราะถ้าเอาหมึกลงไปหมักแล้วชิมนะหมึกดิบผมไม่กล้าชิม <laughs> อร่อย เมื่อน้ำหมักอร่อยแล้วก็ใส่หมึกลงไปหมัก <laughs> ค่อยๆค่อยๆนี่ แล้วเราก็เอาไปหมักไว้สัก10 นาทีนะครับ
ส่วนเบลก็มาปอกหัวหอมหั่นหัวหอมเด็ดดีปลีสด แล้วหัวหอมเนี่ยต้องใช้เยอะๆหน่อยนะคะ
ผักแกล้มวันนี้ผมมีแตงกวาอย่างเดียวนะครับซื้อมากิโลละ50 บาท ส่วนน้ำจิ้มผมก็จะผสมน้ำจิ้มไก่ กับซอสพริกเข้าด้วยกันนะครับ อย่างนี้นะครับนี่
หอมซอยกับดีปรีสดมาแล้วค่ะ
อ๋อพอดีเลยลูกดูสิฟ้ามืดมาแล้วเราต้องรีบทำให้เสร็จก่อนฝนตก
ค่ะ
เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือทำหมึกไข่ทอดหอมเจียวพริกสด ก่อไฟ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน แล้วหอมนี่ก่อนจะเอาลงเจียวเราต้องคลุกเกลือกับน้ำตาลก่อนนะครับ ใส่เกลือประมาณปลายช้อนนะครับใส่น้ำตาลประมาณเกือบช้อนนะครับแล้วก็ขยำด้วยมือก็ได้ครับผม ขยำเสร็จแล้วก็เอาลงเจียวค่อยๆค่อยๆ <laughs> ได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเหลืองประมาณนี้นี่เหลืองประมาณนี้นะครับนี่เหลืองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยทอดหมึกไข่กับน้ำมันที่เจียวหอมนี้ได้เลย เร็ว มาคนหมึกไข่ทอดที่ลูก คนไว้ลูกคนไว้นี่ เพราะว่าใส่ดีปลีสดได้แล้วนะใส่พริกสดได้แล้วครับ ใส่ ดีปลีสดนี่ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเราไม่เคี้ยวไม่เผ็ดครับผม เพราะว่าได้เลยนะ พริกก็สุกแล้วหมึกก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะ
ไหนพ่อลองตักมาดูสักชิ้นสิ อืมอ๋อได้แล้วพ่อไปว่าได้แล้วนะ
<laughs> ได้เลยจะเหี่ยวอยู่แล้วเนี่ยเอามาตักขึ้นเลยดีกว่า
ค่ะ
นะ
ไปเลยลูก
พี่บ่าว เสร็จแล้วหมึกไข่ทอดหอมเจียวพริกสด ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กด
แตงกีวากับน้ำจิ้มมาแล้วค่ะ
นี่ ขอบใจนะจ๊ะ <laughs> นี่วันนี้ถึงมีแตงกวาอย่างเดียวก็กรอบสุดเหมือนมีแตงกวาทั้งสวนเลยนะครับทุกคน
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
เห็นหมึกจานนี้แล้วอยากร้องไห้
ทำไม
3.5 กิโล 840ได้จานแค่เนี้ย โอ้สมัยนี้อะไรก็แปลงอะไรก็แปลง <laughs> นี่ นี่ หมึกทอด
ค่ะ
หมึกทอด
อีกตัวหนึ่งพ่อ
ฮะอีกตัว
<laughs>
นี่
อืม
หมึกทอด
อืม
แล้วก็ หอมเจียวนะลูกนะ
หอม ค่ะอุ้ยแถมไข่หมึกให้ด้วย
หอม แถมไข่หมึกแถมหัวหมึกด้วยนี่
<laughs>
หอมเจียว นี่นะครับทุกคนเห็นไหมหอมเจียว แล้วก็ดีปลีสด ดีปลีสดทอดเนี่ย นี่หัวหมึก นี่นะครับ กินอย่างมีคุณค่า <laughs> ค่าเป็นพัน <laughs> หมึก แต่ว่าจริงๆนะหมึกแถวบ้านเรานี่ลูกหมึกไข่นี่กิโล300กว่าทั้งนั้นนะ
ค่ะ
320 350แต่ก็เนาะ <laughs> อย่างที่พูดเลยอะไรก็แปนอะไรก็แปน <laughs> นี่
<laughs>
เดี๋ยว เอาดีปลีสดหน่อย กระหอมเจียวนี่ แต่คุ้มอะอร่อยคุ้มอะว่างั้นเถอะเข้าใจเศรษฐกิจสมัยนี้พ่อเข้าใจแหละไม่ว่ากันเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ ช้อนครับผม นี่ เดี๋ยวพ่อเอาน้ำจิ้มราดเลยดีกว่าตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวพ่อกินหมึกทอดแบบไม่ต้องราดก่อนดีกว่านะลูกนะส่วนชิ้นที่ราดเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ชิ้นนี้ก่อนชิม ตัวใหญ่มากเลยขออนุญาตใช้มือนะครับ
โอ้พ่อไข่เต็มท้องเลยค่ะ
อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง
เฮ้ยไปกินไข่กันดีกว่าค่ะ พ่อ
เป็นไงลูก
ไข่หมึกหนึบมากแล้วก็หอมกลิ่นหอมเจียวด้วยค่ะอร่อยจริงๆ <laughs> โป๊ะกาย
โป๊กาย
ใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะนี่ อ๋อเบลนี่
ค่ะ
น้ำจิ้มพ่อแบ่งไว้ให้พ่อลืม
อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะอันเบลใช้มือจิ้มเลยนะคะ อืม อืม
ไข่ทะลักเลยอ่ะ ไข่หมึกทะลักเลย
อืม
840
พอพูดทำไม่กล้าเคี้ยวเลย
พริกด้วยเนี่ยซอสด้วยหัวหมึกด้วยนี่ คำเบอเริ่มเลย เนี่ยตอนทำหมึกนะพ่ออุตส่าห์ไม่ดึงหัวหมึกออกนะแต่พอตอนทอด หัวหมึกหลุดหมดเลย <laughs> หอมเจียวก็สุดอร่อยน้ำจิ้มก็สุดอร่อย หมึกยิ่งสุดสุดอร่อย <laughs> พอดีปลีสดด้วยเนี่ย นี่รสชาติของหอมเจียวนะพ่อนึกถึงไก่ทอดหาดใหญ่เลยอ่ะจริงๆ <laughs> พ่อปรุงได้เหมือนมากเลยอ่ะ เบลเบาได้เบา <laughs>
พ่อเบาได้เบา
<laughs> น้ำเย็นครับผม
อ
อร่
ร่อย
อย
ขอบคุณค่ะเมืองประมง
ขอบคุณครับ
ดงโรงงาน ลานเกษตร
เขตประวัติศาสตร์
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้า